ยี่สิบเจ็ดเมษายนนี้เตสนามนานาชาติโกเอกชุดพิเศษหนึ่งล้านรองเมินระว่างข้าวทุทานหรือข้าวด่วนพบโนดแซมไทยโกวาหรือปานนานาชาติใครอยากก้าวกลุ่มไม้ที่เด็ดมีวัวอู้ไว้กว้างฟรีและนัวบังได้ข้ามได้กดไปเตะหน้าจอติ๊กต็อกนะเป็ดได้เลยเว็บผมก้องแต่ครับมีตัวตนอยู่จริงไม่โกงหลายเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวไปฟังประวัติการชนแบบย่อๆตั้งตร่องตัวกันก่อนข้าวทุทานหรือข้าวด่วนเป็นตัวแข็งตัวดีก้องลูกพินจนมาแล้วสิบเจ็ดอ้นแปดจ้ามอ้นลาทุจนะเตจะน้ำตามอีรำจ่ายเวลาแปดนาทีจนประเภทแข็งแรงจนตื้อเข้าจนล็อกกอดหมัดดีประเภทล็อกจ่ายล็อกว่าล็อกนาล็อกล่างเดินตึงเนื้อตึงตัวประเภทใจปางแคว้นขึ้นตุบต่อกลางนักเวลาป่ากลางป่านักมีน้ำบอลน้ำต้นใครยังไม่เมทีไอ้จัดไอ้ชวนไอ้ออกตัวบางทุนกำลังมองหน้าเตเล่นเดรับชมใต้ต่อรถกกดไปเตหน้าจอติ๊กต็อกนาเป็ดได้เลยโนดแซมไทยกูกว่าหรือจันปานนานาชาติอายุสิบปีเป็นลูกก้องแปดเจียนจนมาแล้วตรองวนไม่แพ้ใครเลยลาทุจนะแดงแปดแม่เด็กแดงเล็กเตตุงร่งใจเวลาชั่วโมงกว่าๆจนมาหน้ามาลังจนเลยๆกับใจเย็นจนเดินล็อกเดินแคว้นเดินตุบใส่ปางก้มคอต่อกลางแข็งแรงกับไม่ควรพลาดอย่างยิ่งกูนี้รักในจอบในกระใจกันได้เลยถ้าจอบคลิปนี้ฝากพีบีกดไลค์กดติดตามให้นะเป็ดด้วยกับผมว่านุกกันนี่เด่น